สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแอมมี่พาตะลุยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอนแมสก่อนนะคะ วันนี้นะคะแอมมี่ก็จะพาเชิญชมในส่วนของบรรยากาศห้องพักรับรองลูกค้านะคะว่าวันนี้วันเสาร์นะคะคึกคักยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เรียนเชิญด้านในเลยค่ะ อ่า ค่ะ ลำดับแรกนะคะเราก็จะมีจุดในส่วนของป้องกันมาตรการของโควิดนะคะ มีจุดล้างมือให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีป้ายในส่วนของสวมใส่แมสด้วยนะคะ ค่ะ มีการลงทะเบียนนะคะของไทยชนะนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ หรือจะเป็นการลงทะเบียนนะคะ นี่มาด้านนี้ก่อนดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดตรวจอะไรคะพี่
วัดแบตเตอรี่ครับ
อ่าตรวจวัดแบตเตอรี่นะคะเมื่อลูก
แล้วก็ตรวจเช็คยางครับผม
อ่าค่ะ ใครที่เข้ามาเป็นรถทุกคันไหมคะ
ทุกคันครับ
ทุกคันนะคะที่เราจะมีบริการให้นะคะ
เช็คทุกคัน
ค่ะพี่เมธมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเออหรือเปล่าเอ่ย
ก็ช่วงนี้เข้ามาตรวจเช็คอ่ายี่สิบสี่รายการฟรีที่โตโยต้าได้นะครับ
อ่าเยี่ยมมากเลยค่ะ
มาวัดแบตมาตรวจยางได้ครับ
ค่ะ
ส่วนลดอ่าส่วนลดสี่เส้นสูงสุด สองพัน บาทครับ
ว้า
ครับผมครับ
วค่ะ สูงสุด สองพัน เลยนะคะพี่เมฆ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญด้านในนะคะ ค่ะ อันนี้พบบรรยากาศในส่วนของพนักงานรับรถนะคะ ที่เรามีไว้บริการนะคะ ก็วันนี้ลูกค้า วันเสาร์ค่อนข้างแน่นนะคะ ก็จะมีมาตรการต่างๆนะคะ ด้านในก็มีในส่วนของอ่าจุดนะคะ เจลล้างมือนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศห้องพักรับรองลูกค้าในวันเสาร์ ค่ะ ค่ะ เป็นห้องดูหนังนะคะ นี่มี จี อาร์ Ambassador นะคะ คนสวยประจำห้องพักด้วยนะคะ น้องแพรว เดี๋ยวให้น้องแพรวทำหน้าที่ก่อน เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะคะ เดี๋ยวดูด้านในเลยค่ะว่าในห้องบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ดูด้านในเลยนะคะ ลูกค้าคึกคักมากเลยค่ะ ในส่วนวันเสาร์นะคะ ลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามานัดหมายกับทาง call center ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 หรือ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม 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 ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ต้องรอคิวนะคะอ่าไม่ต้อง อ่าประหยัดเวลานะคะ ค่ะ นี่เคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์น้ำด้วยนะคะ บริการฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตอนนี้แม่บ้านทีม จี อาร์ กำลังคึกคักกำลังบริการให้ลูกค้าอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยว ดูด้านในว่าของเรามีอะไรบ้างนะคะ มีบอร์ดแสดงสถานะด้วยนะคะ ค่ะบอร์ดแสดงสถานะนะคะเมื่อรถเข้ารับบริการลูกค้าสามารถดูสถานะของรถของลูกค้าได้เลยนะคะว่าอยู่ในกระบวนการไหนแล้วนะคะรถทะเบียนนี้อยู่ในการซ่อมนะคะตอนนี้กำลังปิดจ็อบเพื่อรอส่งมอบนะคะ ค่ะ ค่ะด้านในนะคะเป็นในส่วนของจุดซ่อมรถนะคะลูกค้าลูกค้าสามารถดูผ่านหน้าจออ่าผ่านอ่าช่อง กระบวนการซ่อมได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะคะเป็นจอสถานะนะคะที่ลูกค้าก็สามารถดูในส่วนของสถานะรถของลูกค้าว่าช่างกำลังทำอะไรบ้างซ่อมอะไรบ้างนะคะ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่น
ค่ะตอนนี้นะคะเรามีในส่วนของโปรโมชั่น Toyota Smart Plan นะคะเป็นแพ็กเกจในการเช็คระยะนะคะ ค่ะ ซึ่งมีหลายราคามากเลยค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเอกสารต่างๆนะคะ หนังสือการ์ตูนนิตยสารต่างๆนะคะแพ็กเกจ โปรโมชั่นต่างๆให้ลูกค้านะคะที่สามารถดูได้นะคะ
อ่า
โอเคเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของห้องพักรับรองลูกค้าในวันนี้คึกคักกันบ้างไหมเอ่ยหากลูกค้าคนไหนนะคะสนใจอย่าลืมโทรเข้ามานัดหมายนะคะผ่าน call center ได้เลยรับส่วนลดต่างๆสิทธิต่างๆได้เลยนะคะ โอ้วันนี้คงไม่ได้สัมภาษณ์ในส่วนของแม่บ้านและทีม ซี อาร์ แล้วอะค่ะเพราะว่า ลูกค้าค่อนข้างแน่นนะคะยังไงก็
คอมเมนต์อยากรู้เรื่องอะไร
สอบถามต้องการรู้เรื่องอะไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอมมี่จะมาตอบคำถามหรือพบกับ อี พี ต่อไปได้เลยนะคะพบกับแอมมี่พาตะลุย อี พี ที่สองเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ